สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 มีนาคม 2555 ครับเช่นเคยนะครับเราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ตลาดหุ้นไทยปิดไปนะครับ 1,153.16 จุดครับลดลงไป 4.79 จุดมูลค่าการซื้อขายนั้น 31,425 ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนนะครับมีนักลงทุนสถาบันที่ขายสุทธิในหุ้นไทยเมื่อวันอังคารเพียงเจ้าเดียวนะครับ836 ล้านบาทขณะที่บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา127ล้านบาทต่างชาติก็ยังซื้อเข้ามานะครับแต่ลดลงเหลือเพียง585ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปครับซื้อเข้ามา122ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ไม่ได้ปิดทำการเหมือนตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเมื่อวานนี้ปิดไปบวกด้วยนะครับอยู่ที่ระดับ 12,837 จุดบวกเพิ่มขึ้นมา 78 จุดหรือว่า 0.61% NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา 0.87% เช่นเดียวกับ S&P ครับบวกขึ้นมา 0.69% ทางด้านดัชนีนิกเกอินะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นช่วงเช้าก็เปิดมาบวกไป 98.88 จุดหรือว่า 1.03% นะครับมาอยู่ที่ระดับ 9,674 จุดครับ ข้ามมาดูทางด้านราคาน้ำมันนะครับน้ำมันดิบลงน้ำเมื่อวานนี้ก็ขยับบวกขึ้นมานะครับ 1.46 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือว่า 1.39% ปิดไปที่ระดับ 106.16 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่าระวางเรือก็ใกล้แตะ 800 จุดแล้วนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา 11 จุดหรือว่า 1.40% ปิดไป 798 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ที่ปรับตัวในแดนบวกนะครับก็ได้รับปัจจัยบวกจากข้อมูลทางด้านภาคเอกชนของสหรัฐนะครับที่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองก็รายงานว่ายอดกู้ยืมเงินของผู้บริโภคใน เดือนมกราคมปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับก็สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อแนวโน้มเศรษฐกิจภายในประเทศครับทางด้านความคืบหน้าของการแก้ไขหนี้ของยุโรปนะครับก็มีข่าวดีครับโดยสถาบันการเงินระหว่างประเทศนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้มีสถาบันการเงิน 33 แห่งนะครับที่ถือครองพันธบัตรกรีซได้วางแผนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการสวอปพันธบัตรนะครับด้วยการยอมรับการขาดทุนตามเงื่อนไขในการปรับลดมูลค่าหน้าตั๋วพันธบัตรของรัฐบาลกรีซลง 53.5% ซึ่งมีเป้าหมายช่วยบรรเทาภาวะหนี้สินสาธารณะของกรีซนั่นเองนะครับส่วนราคาน้ำมันดิบที่ปรับพุ่งขึ้นนะครับก็รับปัจจัยบวกเรื่องกรณีการแก้ไขปัญหาหนี้กรีซที่มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีด้วยทางด้านตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณสมชายอเนกทวีผลนะครับ <coughs> ขออภัยครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็มีแนวโน้มจะแกว่งตัวนะครับแต่ก็ได้ปัจจัยบวกจากภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงการแก้ไขหนี้ในยุโรปที่มีความคืบหน้าก็น่าจะทำให้บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะดีกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำให้เก็งกำไรโดยเน้นหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศนะครับโดยเก็งกำไรใน กรอบนะครับประเมินแนวรับที่ 1,150 ถึง 1,147 จุด ส่วนแนวต้านประเมินไว้ที่ 1,160 จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ